เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ POCO C ห้าห้า ตัวคุ้มรุ่นใหม่ในงบ สี่พัน บาท มาพร้อมกับจอขนาดใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ชิปเซ็ต Helio G แปดห้า พร้อมกับระบบกันน้ำ IP ห้าสอง ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน POCO เปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ POCO C ห้าห้า ในประเทศอินเดีย เน้นในเรื่องของจอใหญ่ เล่นเกมลื่น จับตลาดราคาประหยัด ด้วยราคาเริ่มต้น สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ POCO C ห้าห้า จะมาใน body ของที่เรียกว่าประมาณว่ากันน้ำอะไรเงี้ยเนาะ IP ห้าสอง โดยมีในเรื่องของหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus จะมีในเรื่องของกันรอยนะครับที่เรียกว่า Panda Glass ด้วยระบบกันรอยหยดน้ำนะครับ ติดตั้งกล้องหลัง ห้า ล้านพิกเซล ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G แปดห้า ให้ RAM มา สี่ กิก แล้วก็ หก กิก นะครับ ส่วน ROM หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ พร้อมกับรองรับหน่วยความจำเสริมอย่าง Micro เอส ดี Card ด้วย มีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็ว สิบ วัตต์เท่านั้น สำหรับกล้องหลังนะครับ เป็นกล้องคู่นะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกับระบบ Depth Sensor วัดระยะลึกตื้น และยังมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่องอีกด้วยนะครับ POCO C ห้าห้า เปิดตัวออกมาที่ สาม สีครับ ได้แก่สี Cool Blue นะครับ Power Black Forest Green นะครับ โดยรุ่นความจุ สี่ กิก แล้วก็ หกสิบสี่ กิก นะครับ จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันเก้าร้อย บาท ส่วนรุ่น หก กิก และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ RAM กับ ROM นะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปีนะครับ หรือประมาณ สี่พันหกร้อย บาทเท่านั้น เริ่มขายที่ออนไลน์นะครับ ในต่างประเทศแล้ว ส่วนรุ่นนี้จะถูกนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยหรือเปล่า เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย